สวัสดีครับ สวัสดี FC และสมาชิก ช่องพ่อครูค้ำคูนพารวยที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ หวยลาวพัฒนา สูตรพ่อครูค้ำคูนพารวย งวดประจำวันพุธนะครับหวยลาววันพุธมา พบกับสมาชิก FC ทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาช้าฉุกละหุก การงานยังคงฉุกละหุกอยู่นะครับจัดสถานที่การทำงาน จัดย้ายขนสัมภาระ ยังไม่เป็นที่ เรียบร้อยนะครับยังไม่ลงตัวนะครับวันนี้ก็ หวยลาวพัฒนามาช้าไปหน่อยหนึ่ง คลิปต่อไปก็คือหวยฮานอยเด็ดๆนะครับหวยฮานอยเด็ดๆก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับก็ยังเหมือน เป็นไข้ร้อนๆหนาวๆอยู่นะครับยังเดินไม่ดีนะครับมาดูหวยลาวกันต่อนะครับหวยลาวงวดที่ผ่านมาครับงวดวันที่19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับพ่อครูได้วางไว้ที่2ตัวเดียวนะครับปรากฏว่าไม่มาครับ หงายหลังตึงไปเลยนะครับไม่มาเลย สูตร หงายหลังตึงไปเลยไม่มาแม้แต่ตัววิ่งตัวรูด ตัวจับ คู่เด่น2ตัว3ตัวไม่เข้าไม่มานะครับ ทีนี้พ่อครูจะลอง ทดลองเอาเลขหน่วย10ร้อยมาจับไขว้ไล่คู่กันให้หมดทุกตัว น่าจะเหมาะกว่านะครับเพราะว่า มาสังเกตดูเนี่ย งวดที่ผ่านมามันออก3ตัวบนออก938นะครับ2ตัวล่างออก99นะครับ3ตัวบนออก938ตัวนี้ครับ มองเห็นชัดไหมครับ3ตัวบนออกที่938 2ตัวล่างออกที่99นะครับ แต่งวดที่ผ่านมาพ่อครูไม่ได้วาง9นะครับเพราะว่า ในคลิปก็ได้อธิบายว่าเสียว9อยู่นะครับแต่ก็ขอตัดทิ้งดีกว่านะครับงวดที่ผ่านมาพ่อครูได้พูดอธิบายในคลิปไว้แบบนี้นะครับ มีความกังวลว่า9น่าจะมาได้ แต่ก็มีโอกาสมาได้ น้อยกว่าชุดที่วางให้นะครับพ่อครูได้อธิบายไว้แบบนี้นะครับ สุดท้ายก็มาจริงๆครับ9มาเบิ้ลเลยนะครับไม่คาดคิดว่าจะเบิ้ล99พ่อครูได้ให้ระวังไว้ที่22นะครับ ให้ว่าระวังเบิ้ลไว้ที่22ตัวเดียวนะครับกับ44ตัวรองนะครับปรากฏว่ามันมา99เสียใจก็จะทำไงได้นะครับเพราะว่าสูตรเรา คำนวณมาได้ในแบบนั้นเราก็ได้อธิบายและได้นำมาลงแนวทางให้ทุกท่านได้รับทราบข้อมูลตามที่ ได้เห็นได้ดูกัน ไปทุกๆคนแหละครับ ก็ต้องขอ โทษขออภัยสมาชิกทุกท่านเป็นอย่างมากนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับหวยมันมีเข้ามีหลุดนะครับหวยมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ ไม่มีใครที่จะสามารถ ล่วงรู้และ คำนวณได้แบบแม่นยำไป ตลอดกาลได้นะครับ แม้แต่ช่องที่ว่าทำหวยมาเป็น เวลา เป็นนับ10 ปีหรือเป็นเกือบ10 ปีที่พ่อครูเคยสังเกตดูหลายหลายสำนักหลายๆอาจารย์นะครับ เขาก็ไม่เคยมีเข้าบ่อยเหมือนพวกเราที่เป็น นักคำนวณรุ่นหน้าใหม่เหมือนอย่างเช่นพ่อครูหรือว่าพวกสมาชิก กลุ่มเพื่อนร่วมอุดมการณ์หรือที่เป็นนักคำนวณด้วยกัน ช่วงหลังๆมานี้ก็ เอาไปเปรียบเทียบดูแล้ว ของพวกเราเข้าบ่อยกว่าพวกเขาเหล่านั้น ตั้งหลายคนหลายสำนักนะครับแต่เขาก็ดัง แล้วก็เด่นดังใดมาได้เป็นอย่างมากนะครับสืบเนื่องมาจากว่าเขา ได้ วางแนวทางแล้วก็เขาได้ ทำไว้เป็นเวลา นานมากว่าพวกเรานะครับเพราะฉะนั้น สมาชิกที่ติดตามเขาก็มีจำนวนเป็น 4-5 แสนนะครับ แม้แต่กระทั่งบางช่องที่ วิ่งไปหาขอเอาหวยจากสำนักต่างๆ ทุกสำนักนะครับที่เขา มีความคุ้นเคยมีความรู้จักกันมา เขาก็จะนำมาลงช่องของเขานะครับทั้งที่เขาไม่ได้เป็นคนคำนวณนะครับแต่เขาไป วิ่งหาจับเอาข้อมูลของหลายๆสำนักมารวมลงในช่องของเขานะครับ จนเขามีสมาชิกในกลุ่มที่ติดตามเขาเป็นนับแสนนะครับบางคน400,000 500,000ยังมีนะครับ แต่ไม่ต้องก็ไปขอเอ่ยนามเขานะครับ ส่วนมากพ่อครูก็เคย แนวทางของพ่อครูก็ยังเคยไปลงในช่องของเขานะครับเพราะว่าเขาติดต่อมานะครับแต่ก็อยู่ได้ระยะพักหนึ่ง สืบเนื่องมาจากว่าที่ได้เลิกคบกันก็เป็นเพราะว่า เขาพยายามที่จะให้พ่อครูเป็นคนส่งตัวเลขให้เขานะครับทั้งที่เขาน่าจะเป็นคนประสานมาหาเราถ้าอยากได้ตัวเลขนะครับก็เลย คบกันต่อไปไม่ได้ยืนยาวเพราะว่าพ่อครูไม่ได้อะไรเลยส่วนเขาได้กับได้อย่างเดียวนะครับ นี่คือประวัติความเป็นมานะครับ จะนำข้อมูลอันนี้มาลงให้ทุกท่าน ดูไว้ก่อนที่จะ รับชมในข้อมูลจริงนะครับนี่คือสูตรที่พ่อครูได้คำนวณไว้ในเช้าวันนี้นะครับ สายหน่อยนะครับ เช้าวันนี้ก็เป็นที่ตอนนี้ที่เป็นที่เวลา 10:37 น.นะครับ 10:37 น.ของวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับวันนี้นะครับ นี่คือข้อมูลที่พ่อครูคิดและคำนวณได้นะครับ จับคู่ได้ก็จะมีหลัก 3 กับ 5 เป็นตัวยืนนะครับ โดย ในสูตรพ่อครูได้วางเลข เด่น 3 ตัวนะครับเด่น 3 ตัวคือ 0 3 5 คือเลขเด่นในสูตรนะครับ เลขเด่นในสูตรส่วนหลักร้อยก็คือ เด่นที่ 4 และ 5 นะครับ หลัก 10 เด่นที่ 3 กับ 5 นะครับ หลักหน่วยเด่นที่ 0 กับ 7 นะครับ ส่วน 4 9 8 คือตัวรองนะครับ รอง 4 9 8 นะครับ เพราะฉะนั้นงวดนี้พ่อครูจะ ยังไม่จับไขว้กัน หมดทุกตัวทั้ง110หน่วยนะครับ จะจัดไปตามสูตรก่อนนะครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วง เวลากระชั้นชิดนะครับ ถ้าเป็นเลขเบิ้ลงวดนี้พ่อครูให้เลขเบิ้ลตัวเดิมครับ ให้ระวังที่เลขเบิ้ลตัวเดิมคือ55นะครับถ้าจะเบิ้ลได้นะครับ ถ้ามีโอกาสเบิ้ลนะครับก็คือพ่อครูจะวางไว้ที่55ตัวเดียวนะครับ ส่วน เลขที่จับประกบคู่กัน2ตัว นี่2ตัว2ตัวบนล่างนะครับ อันนี้ชุด3ตัว3ตัวโต๊ดนะครับไม่ได้3ตัวตรงนะครับ3ตัวโต๊ด อันนี้วิ่งล่าง0นะครับวิ่งล่าง0จะมีเด่นอยู่04กับ07นะครับ ส่วนสูตร3ตัวโต๊ดก็จะมี นี่นะครับ ส่วนชุดนี้ เป็นชุดที่พ่อครูชอบเป็นการส่วนตัวนะครับคือ037 034 039 038 057 059 058นะครับ นี่พ่อครูขอตัดทิ้งออกเพราะว่ามันไม่อยู่ในสูตรนะครับ มันเป็นความชื่นชอบเฉพาะส่วนตัวของพ่อครูนะครับ เพราะฉะนั้นพ่อครูจึง ได้นำ เลขเหล่านี้ ชุด3ตัวโต๊ดนี้ จะมาวางไว้เป็น นอกรอบนอกกรอบนะครับ จะวางไว้เป็นนอกรอบนอกกรอบเพราะว่าเป็นตัวเลขที่ชื่นชอบเป็นพิเศษเฉพาะตัวนะครับ ติดตาม รับชมในช่องได้เลยนะครับนี่คือข้อมูลที่พ่อครูได้ คำนวณได้แล้วจะนำมาลงช่องนะครับ นำมาลงช่องต่อไปครับ พ่อครูค้ำคูนพารวยแชลแนลหวยลาวพัฒนาเด็ดๆวันพุธที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 ให้วิ่ง รูด เด่น เลขเด่นอยู่ที่ 0 3 5 นะครับนี่คือเลขเด่น ในสูตรพ่อครูนะครับ035นะครับ เลขเด่นอยู่ที่035เดี๋ยวจะ ฟันเน้นให้นะครับเดี๋ยวจะฟันเน้นให้ เดี๋ยวจะฟันเน้นเป็นตัว เด่นกว่า เป็นตัวเน้นพิเศษเป็นตัวเด่นพิเศษในสูตรนะครับ จะวางให้เป็นตัวเน้นพิเศษในสูตรก็คือ035เนี่ยพ่อครูจะขอฟันไว้ที่ คู่นี้ครับ เป็นกรณีพิเศษก็คือ0นะครับ เด่นเป็นกรณีพิเศษก็คือ0นะครับ เด่นเป็นกรณีพิเศษก็คือ0นะครับจะมาร์กสีไว้เลยนะครับ จะไฮไลท์สีไว้เลยส่วน ต่อมาก็จะเป็นจับคู่2ตัวบน2ตัวล่างก็จะ จับคู่เด่นไว้ที่ 30 37 34 39 38นะครับนี่คือ หลักเด่นหลัก3หลัก10ที่เป็นหลัก3นะครับ ต่อมาหลักเด่นที่อยู่ใน หลัก5หลัก5ก็คือ 50 57 54วันนี้ มีความ หวาดเสียวเกี่ยวกับตัวเลขอาจจะมาเลขพี่เลขน้องหรือเปล่า พ่อครูมีความคิดเห็นเป็นส่วนตัวนะครับกลัวว่าจะมาเลขพี่เลขน้องหรือเปล่า นะครับ54 59 58ส่วนตัวนี้พ่อครูจะขอวางไว้เป็น ช่องพิเศษนะครับเป็นช่องพิเศษต่างหากนะครับ03มีแล้ว05มีแล้ว03มี05มี04 07 43 45 47ลองจับไขว้กันให้ครบทุกตัวเลยนะครับ FC ครับ พ่อครู มีความ กังวลเป็นการส่วนตัวนะครับ ส่วนงวดนี้ถ้าเบิ้ลนะครับ ถ้าเบิ้ลนะครับ เอาวางไว้ช่องไหนดี ถ้าเบิ้ลระวังที่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ถ้ายังเบิ้ลอยู่อีกนะครับระวังตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นชุด3ตัว ชุด3ตัว 3ตัวโต๊ดนะครับ3ตัวโต๊ด จะวางให้ที่437 439 438ขยับขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวกลัวไม่หมด4 5 8 4 5 0 4 5 7 4 5 9นะครับ4 5 9ปากกาหมึกสีแดง ต้องใช้ปากกาแห้งน้ำหมึกแห้งดีกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้มันไฮไลท์สีไม่ได้นะครับมันเปลอะมัน เมจิกเจอเมจิกมันละลายนะครับ ชอบส่วนตัวนะครับ ตัวนี้พ่อครูจะเอามาลงให้ดูเป็น กรณีพิเศษคือว่าชอบส่วนตัวนะครับ ที่มันอยู่นอกสูตรนะครับ ที่อยู่นอกสูตรแต่พ่อครูลองจับ ไขว้กันนะครับลองจับไขว้กันเพราะว่าสูตรมันเด่นศูนย์ตัวเดียวนะครับ สูตรในสูตรพ่อครูมันเด่นศูนย์มากที่สุดนะครับ ส่วน5นี่ก็ยังจัดอยู่ในว่า เด่นอยู่เช่นกันนะครับ แต่ก็จัดรองลงมา รองลงมาจาก3และ0นะครับ5 3 0ยกให้0เป็นตัวเด่นตัวเดียวนะครับ ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับชุด3ตัวโต๊ด กับ ชุด3ตัว ตัวนี้ นำมา ลงให้ดู เป็น นอกเหนือจากสูตรนะครับ จะลงให้ดูนอกเหนือจากสูตรก็คือ 240 260 270 280 460 470 480 670 680 780นะครับนี่คือเป็น ชุดที่พ่อครูชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะครับนำมาลงโชว์ให้ดูนะครับแต่ถ้าใครชอบก็ จัดเข้าไปเลยนะครับจัดเข้าไปเลยเพราะว่า เลขในสูตรของพ่อครูวันนี้มันเด่นที่ศูนย์มากเป็นกรณีพิเศษนะครับส่วนวิ่งล่างนะครับ วิ่งล่างศูนย์ตัวเดียวนะครับ วิ่งล่างศูนย์ตัวเดียว ต่อมาเราก็จะมาวางคู่เน้นเด่นนะครับเน้นเด่นก็คือ เน้นเด่นในชุดในสูตรนะครับ เน้นเด่นอยู่ที่ชุดนี้นะครับ เน้นเด่นอยู่ในที่ชุดนี้ นะครับ ส่วน3ตัว เน้นชุดเด่นอยู่ใน ชุด3ตัวก็คือตัวนี้ตัวหนึ่ง ชุดนี้ อีกชุดหนึ่ง แล้วก็ นี่คือในสูตรนะครับนี่คือในสูตร ในสูตรจะเด่นอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วน วิ่งส่วนเด่นล่างวิ่งล่างนะครับ เด่นล่างวิ่งล่าง เด่นล่างจะ จัดอยู่ในชุดนี้ครับ เด่นล่างจะอยู่ในคู่4คู่ชุดนี้ครับ30 50 04 07นะครับ พ่อครูได้จับ ประกบคู่กันหมดเลยนะครับสำหรับชุดเด่น0นะครับ ชุดเด่น0 2ตัวล่างนะครับ วิ่งล่างอยู่ที่0ตัวเดียวนะครับ อยู่ที่0ตัวเดียวแล้วก็จะวางให้ที่ เน้นล่าง ชุดนี้เด่น30นะครับ ต่อมาก็คือ เน้นล่างนะครับที่07 3007นะครับกลับตัวไว้ด้วยนะครับ30กับ07นะครับ ส่วนในชุดโต๊ดนี้ที่เป็นการวางให้ดูนอกรอบนะครับนอกรอบก็คือถ้ามีใครชื่นชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นก็แล้วกันนะครับส่วน พ่อครูจะวางชุดที่พ่อครูชอบเป็นการพิเศษส่วนตัวก็คือ จะเด่นอยู่นี่ ชอบเป็นพิเศษนะครับชอบเป็นพิเศษนอกรอบนะครับไม่เกี่ยวกับในสูตรนะครับ พ่อครูเห็นว่ามันเป็นเด่นศูนย์ก็เลย จับไขว้กันให้ครบทุกตัวเลยนะครับ นี่คือชุดที่พ่อครูชอบเป็นพิเศษเป็นการส่วนตัวนะครับ ชอบเป็นการส่วนตัว จะอยู่ที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 คู่ชุดครับ ถ้าเด่น0นะครับ พ่อครูมั่นใจว่าจะต้อง ออก อยู่ใน ชุดนี้นะครับมีความ คิดเห็นเป็นการส่วนตัวแล้วก็ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับถ้ามันจะ เป็นศูนย์มานะครับถ้าศูนย์มาคือพ่อครูคาดการณ์ว่า น่าจะอยู่ในนี้นะครับ ส่วนในสูตรนะครับก็ให้ทุกท่าน นำข้อมูลไปใช้ตามที่พ่อครูได้ อธิบายไว้ก็แล้วกันนะครับ นี่คือข้อมูลของหวยลาวพัฒนางวดวันพุธนะครับงวดวันพุธ ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ อยู่ไหนเลยตลับหมึกอยู่ไหนเนาะบัดนี้ แคปหน้าจอไว้ดูเป็นแนวทางเลยครับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปสั้นๆของหวยฮานอยเด็ดๆนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิป จงมีแต่ความโชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้นำข้อมูลไปใช้ แล้วขอให้ ได้ ดังความมุ่งหวังตั้งใจทุกสิ่งทุกประการนะครับขอให้3ตัวแตก นะครับขอให้3ตัวแตกกันให้ได้นะครับลุ้นให้3ตัวแตกกันให้ได้นะครับ นี่ครับข้อมูลวันนี้นะครับให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเฮงเฮงปังๆนะครับ รับชมคลิปจบแล้วหากชื่นชอบก็ขอกำลังแรงใจแก่พ่อครูด้วยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมคลิปจนจบนะครับ โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากพ่อครูค้ำคูนพารวย แชลแนล โชคดีและ สวัสดีครับ